สวัสดีค่ะ ครูอสังหามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> มาตอนเที่ยงเที่ยงเลยนะ สวัสดีทุกคนนะคะมาค่ะวันนี้ใครทานข้าวอยู่ก็ทานให้อร่อยนะคะ แล้วก็นะคะก็เอาหูฟังนะไว้ไปด้วยนะคะ ทุกคนนะ <laughs> สวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้นะคะ มาช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงนี้ก็มีภารกิจนะเยอะมากมายนะคะ ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครนะหลายคนนะถามครูมาเยอะแยะมากมายว่า ถ้าฉันจะหาแบบเงินนะด้วยวิธีตัวคนเดียวเนี่ยทำได้ไหมวันนี้มี 10 วิธีหาเงินนะมาแจกกันเลยนะ โอเคไหมคะวันนี้สวัสดีนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตนะคะแชร์และนี้กันออกไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะที่วันนี้เข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูไอเสมอๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่าไลฟ์นี้ครูเชื่อแน่ว่านะคะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะที่กำลังมองหารายได้มองหาอาชีพใหม่ๆนะคะ บอกเลยนะคะ อันนี้เป็น 10 วิธีที่วันนี้ฉันนะคะอยากทำคนเดียวนะคะ คุณสามารถทำได้ทันทีเลยนะคะ มีทั้งหมด 10 วิธีด้วยกันนะวันนี้ เข้ามาแล้วนะคะทักทายกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะวันนี้บอกเลยนะคะไลฟ์นี้จะเป็นหนึ่งไลฟ์นะที่จะสร้างทำให้คุณนั้นมีรายได้นะคะ โอเคไหมคะทุกคนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ อันนี้เป็นพรีเมียมไลฟ์อีกแล้วนะคะ เอาอาชีพมาให้คุณนะคะ ใครสนใจนะในเรื่องของการสร้างรายได้ ช่วงนี้ทุกคนต้องอยู่กับบ้านนะเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะก็เป็นนะคะเขาเรียกว่าเป็นล็อกดาวน์นะ <laughs> อีกรอบหนึ่งแล้วถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะคะที่มองหารายได้อยู่ มาค่ะไลน์นี้จะทำให้คุณนะมีรายได้เพิ่มอย่างแน่นอนนะคะ เพราะมีทั้งหมดถึงนะ10 อาชีพด้วยกันมีวิธีการนะแบ่งปันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะที่ต้องการนะสนใจในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะ คุณสามารถทำเองได้โดยที่สำคัญมันไม่ต้องลงทุนนะคะทุกคนคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไลน์นี้จะเป็นหนึ่งไลน์นะคะที่จะทำให้ใครหลายคนนะไม่ต้องลงทุน แต่คุณสามารถนะคะมีรายได้ได้ในช่วงที่นะล็อกดาวน์อยู่กับบ้านเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะบอกเลยว่าไลน์นี้จะเป็นหนึ่งไลน์ที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะมีรายได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแชร์ไลน์นี้กันออกไปก่อนนะคะไลน์นี้ก็จะเป็นหนึ่งไลน์นะที่มานะคะแบ่งปันนะคะเพราะมีหลายๆคนนะช่วงนี้นะเดือดร้อนกันเยอะแยะมากมายครูเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เจอไลน์นี้นะคุณโคตรโชคดี อยากรู้วิธีสร้างรายได้ไหมคะ10 วิธีนี้นะมันจะทำให้คุณนั้น มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มีทั้งหมด 10 วิธีด้วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะครูก็เชื่อแน่ว่าเอาไปสักคนละ1วิธีนะคะ สร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนนะ อยู่ที่ว่าวันนี้เราชอบแบบไหนกันล่ะนะชอบแบบไหน มานะคะลองนะคะลองดูนะคะ วิธีการที่นะครูนำเสนอ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะคะที่เจอไลฟ์นี้คุณโคโชคดีนะคะทักทายกันนะคะตอนกลางวันแบบนี้ขอให้ทุกคนนั้นได้ทานข้าวนะให้อร่อยกันเลยทีเดียวนะคะทานเผื่อครูด้วยนะคะนะเพราะครูไม่ทานมื้อกลางวันนะคะ ทุกคนเช้ากับกลางวันนี้มื้อเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ทานเผื่อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครทานอยู่ก็ขอให้ทานอย่างอร่อยและทานเผื่อครูด้วยนะคะนะคะครูทานข้าววันละ2รอบนะคะมื้อเย็นๆก็ไม่ได้หนักข้าวแล้วนะคะมื้อเช้านะเช้ากลางวันมื้อเดียวกันนะทุกคนนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเป็นห่วงเป็นใยนะคะส่งความ เขาเรียกว่านะส่งความห่วงใยนะถึงกันเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เจอไลฟ์นี้ บอกเลยนะคะคุณโคโชคดีค่ะคุณจะมีรายได้เพิ่มนะครูบอกเลยว่าคุณจะมีรายได้เพิ่มลองหยิบไปสัก1วิธีการนะคะ1วิธีก็พอค่ะไม่ต้องเยอะค่ะ1วิธีแล้วทำให้ดีไปเลยนะคะ <laughs> โอเคไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะใครเข้ามานะเจอกันทักทายกันนะคะก็วันนี้เป็นใน part ของนะ เรื่องของธุรกิจนั่นเองนะคะธุรกิจที่จะช่วยให้คุณนั้นมีรายได้นะคะและหนึ่งในธุรกิจนั้นนะมันก็มีหนึ่งอาชีพนะที่กวยเองก็ทำอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับอสังหาแต่ก็นัดนะก็อสังหาก็ยังคงนะคะเป็นอะไรที่นะมาอยู่ในหลายๆอาชีพเสมอนะในทุกๆการแบ่งปันเพราะฉะนั้นวันนี้นะก็อาจจะมีแบบอสังหาแบบเล็กๆน้อยๆนะคะอันนั้นบอกเลยว่าก็นะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เช่นเดียวกันนะคะใน10วิธีที่จะหาเงินได้ด้วยตัวคนเดียวนะคะไม่ต้องชวนใครค่ะอันนี้คุณทำคนเดียวได้เพราะฉะนั้นวันนี้ใครต้องการนะวิธีการที่สร้างรายได้นะในช่วงที่นะอยู่กับบ้านอะไรอย่างนี้นะคะครูเชื่อแน่ว่า10วิธีนี้เลือกไปสักหนึ่งค่ะเลือกไปสักหนึ่งเพื่อที่วันนี้นะคะทุกคนจะได้มีรายได้เพิ่มกันนะคะเพราะ10วิธีการนี้นะคะไม่มีต้นทุนค่ะทุกคนนะคะมันดีขนาดนี้เลยเชียวหรอนะคะเริ่มได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะคะที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะโอเคไหมคะ ครูขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะวันนี้ครูอยากจะบอกว่านะคะ10วิธีที่คุณนะคะจะมีรายได้คือทำคนเดียวหลายคนคือช่วงนี้นะคะเราไม่ได้ออกไปพบปะผู้คนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณสามารถทำคนเดียวได้และอยู่ที่บ้านก็สามารถมีรายได้ได้นะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยว่านะคะนี่คือนะคะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะเป็นหนึ่งวิธีเป็นอีก10วิธีการที่ครูจะมาแบ่งปันโอเคนะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังนะคะวันนี้ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะใครหลายคนนะคะจะได้วิธีทั้งหมด10วิธีการด้วยกันนะคะในการที่จะนำไปสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะโอเคไหมคะมาเริ่มกันเลย วิธีการที่1นะที่จะหาเงินได้ณเวลานี้สื่อทุกอย่างนะสื่อโซเชียลฟรีหมดทุกอย่างหนึ่งก็คือนะที่เราเห็นนะเวลานี้มันสามารถสร้างรายได้ได้จริงนะคะแค่คุณนะคะคือบางคนไม่อยากออกกล้องเนาะไม่อยากออกกล้องแต่คุณสามารถทำคลิปและนะเขาเรียกว่าเป็นนะอาชีพยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์นะคะคือการทำคลิปนะลง YouTube นะอัพคลิปลง YouTube นั่นเองเห็นไหมคะว่าไม่ต้องเอาหน้าออกกล้องไม่ต้องไลฟ์สดแบบนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบไลฟ์สดแต่คุณสามารถทำคลิปนะที่จะแบ่งปันผู้คนอะไรก็ได้ในสไตล์ที่คุณชอบนะคะหรือจะเป็นเรื่องอาหารการกินการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอะไรที่เราชอบเลยนะคะครูบอกเลยว่าคุณสามารถนะคะเปิดช่องของคุณนะใน YouTube อย่าดูเฉยๆค่ะแต่ถ้าคุณนะลงมือทำมันจะสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะนั่นคือวิธีที่1นะไปดูวิธีที่2กันอย่างรวดเร็วนะวิธีที่2คือวันนี้คุณจะเห็นนะคะว่า โซเชียลนะคะโซเชียลเขาเรียกว่าเป็น โซเชียลนะโซเชียลมีเดียเนี่ยอีกหนึ่งช่องทางที่คุณจะสามารถนะมีรายได้ได้แล้วทำคนเดียวก็ได้นั่นคือ เรียกว่า TikTok นั่นเองนะคะแอป TikTok หรือ TikToker นะคะคือเราเป็นนะ TikTok เขาเรียกว่าเป็น TikToker นะคะคือเข้าไปสร้างรายได้ใน TikTok นั่นเองนะคะบอกเลยว่าแพลตฟอร์มนี้แอปพลิเคชันนี้นะคะสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆและส่วนใหญ่แล้วนะคะก็ไม่จำเป็นต้องไลฟ์สดนะคะก็ทำคลิปนะอีกเช่นเคยนะคุณเห็นไหมคะช่องทางนี้ก็สามารถนะสร้างรายได้ให้คุณได้อีกหนึ่งทางนั่นเองนะคะเมื่อมีคนนะคะมาเข้ามาติดตามเรานะคะติดตามเราแล้วถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งนะที่อยากสร้างตัวนะคะอยากเป็น TikToker แล้วก็มันง่ายมากนะคะครูบอกเลยว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำ อะไรก็แล้วแต่แต่เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้มันเป็นอาชีพเสริมได้โอเคไหมคะนั่นคือ TikToker นะอันที่2ไปดูนะวิธีที่3ก็คือการที่วันนี้ เราทุกคนมีนะมีสิ่งที่อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานเฉพาะเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะอย่างเช่นตัดต่อวิดีโออะไรนะคะช่องทางที่3นั่นก็คือที่จะสร้างรายได้ได้ก็คือว่าวันนี้เราเอาเขาเรียกว่าขายงานนะเอางานของเราอะเราถนัดตัดต่อวิดีโอเอาไปขายในช่องทางเขาเรียกเป็นงานนะคะการขายงานบริการใน เว็บนะเป็นเว็บไซต์นะ www นะคะ fastwork.com นั่นเองเห็นไหมคะ fastwork.com บอกเลยนะคะอันนี้เนี่ยเราสามารถนะคะเอางานของเรานะไปแปะไว้หรือเราจะไปรับงานนะเพิ่มใน เขาเรียกว่า Fastwork ก็ได้นะคือเอางานไปขายไปฝากไว้แล้วนะคะอาจจะไปรับงานของคนอื่นๆที่เราสามารถนะคะมีความสามารถอยู่แล้วหลายๆอย่างเนี่ยบางทีเราสามารถไปรับงานเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นไหมคะนั่นคือวิธีการที่3คือการขายงานบริการนั่นเองนะคะทั้งขายบริการและก็เป็นผู้รับบริการทำเองได้ด้วยนะโอเคไหมคะหรือเอางานของเรานะไปขายไปแปะไว้นั่นเองนะคะใน www นะคะ fastwork.com โอเคไหมคะนั่นคือช่องทางที่3นะ ต่อไปวิธีการที่4ที่จะมีรายได้ได้คือการสร้างเงินได้เนี่ยอันนี้นะคะบอกเลยคือการใครชอบที่จะเขียนอะไรคะนิยายค่ะทุกคนวันนี้อยู่บ้านเฉยๆแต่มีอารมณ์เป็นศิลปินเหลือเกินนะคะเขียนนิยายได้นะคะนี่เขียนนิยายนะคะเอาไปขายในนะเดี๋ยวนี้เขามีเป็นแอปพลิเคชันหมดแล้วง่ายมากนะมีจอยลดาและมีอีกหลายๆอันนะคะสำหรับการที่เอานิยายของเรานะคะไปขายนะคะ get ไหมคะการเขียนนิยายเดี๋ยวนี้นะสามารถสร้างรายได้ได้นั่นคือวิธีการที่4นะต่อไปวิธีการที่5วิธีการที่5นี่ก็ง่ายมากเช่นเดียวกันวันนี้คุณถนัดอะไรนะอยากจะแบ่งปันความรู้อะไรให้กับผู้คนแต่ทำมาในรูปของแบบ e-book เดี๋ยวนี้ง่ายนะครูบอกเลยว่ามันใช้มือถือแค่เครื่องเดียวเองนะคะแล้วเข้าแอปพลิเคชันนะหรือจะเป็น Canva ก็ได้นะคะอันนี้มันสามารถทำ e-book ได้อันนี้โคตรง่ายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากสร้างรายได้หรือเรียนรู้จาก YouTube นะคุณก็สามารถมีรายได้ได้แล้วโอเคไหมคะนั่นคือวิธีการที่5นะคะคือการทำ e-book นั่นเองต่อไปวิธีการที่6นะคือการเขียนบทความค่ะทุกคนบทความถ้าคุณเห็นวันนี้นะมี Blockdit ใช่ไหมคะคือการเป็นบล็อกนั่นเองนะตัวเราเป็นบล็อกนะคือเขียนนะเขียนบทความดีๆอะไรอย่างนี้นะก็จะมีนะ Blockdit นะคะที่เราเห็นนะคะ และนะเด็กดี .com นะคะเห็นไหมคะหรือจะเป็น พันทิปนะพันทิป .com อะไรแบบนี้เอาบทความดีๆของเราอะ ไปนะเขาเรียกว่าเหมือนนะคะเอางานเราไปนะคะ แปรเปลี่ยน ถ้าเขาถูกใจนะงานของเรา เราก็จะได้เงินนั่นมานั่นเองนะคะพูดง่ายๆว่าเขียนบทความขายนะถูกต้องไหมคะนั่นคือนะอันที่6นะคะคืออันที่6นะเขียนบทความขายส่วนนะคะวิธีการที่7นะวิธีการที่7ก็คือว่า วันนี้คุณสามารถนะคะไม่ต้องมีทุนเลย เป็นนายหน้าขายสินค้าทั่วไปค่ะยกตัวอย่างให้เห็นภาพหลายคนนะคะช่วงนี้นะคือไม่ได้ออกไปข้างนอกถูกต้องไหมคะแต่ต้องการออกกำลังกายนะไม่มียิมอยู่ที่บ้านเราสามารถเป็นนายหน้าขายอะไรคะขายเครื่องออกกำลังกายนะคะโดยที่นะเขาเรียกว่าไม่ต้องลงทุนค่ะเป็นแค่ตัวแทนขายได้แล้วก็จะมีค่าคอมมิชชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนั้นขึ้นอยู่กับการตกลงกับเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นๆโอเคไหมคะเครื่องออกกำลังกายขายดิบขายดีมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ใครนะคะที่นะต้องการมีรายได้นี่คือวิธีการที่ 7 นะคะ คุณไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะเป็นนายหน้าขายสินค้าทั่วไป โดยเฉพาะนะเครื่องออกกำลังกายช่วงนี้เนี่ยคนนะคะต้องการมีสุขภาพที่ดีและต้องการออกกำลังกายนะคะเพื่อต้าน เชื้อโควิดนะคะเห็นไหมคะอยู่บ้านแต่มีสุขภาพดีได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นวิธีการที่ 7 ที่คุณจะมีรายได้ได้ ส่วนวิธีการที่ 8 นะ วิธีการที่ 8 ค่ะทุกคนนะ วิธีการที่ 8 ก็คือว่า เป็นตัวแทนนะจำหน่ายเหมือนกัน แต่เป็นในเขาเรียกว่า drop ship drop ship เนี่ยอาจจะสั่งสินค้ามาสักแค่หนึ่งอย่างนะคะ ลงทุนเล็กน้อยหรือบางอันบาง สินค้าไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ แต่ เขาเรียกว่า เอาอะไรคะ พวกรูปภาพ พวก คลิปวิดีโอต่างๆ สื่อต่างๆเนี่ยเอามาลงในสื่อโซเชียลนะคะ ให้นะลูกค้าเห็นทุกช่องทาง อันนี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ โอเคไหมคะ นั่นคือนะอันที่ 8 คือเป็นตัวแทนจำหน่ายประเภท dropship นั่นเองนะคะ คือไม่ต้องมีสินค้าในมือไม่ต้องสต็อกของนั่นแหละนะคะ อันนี้ง่ายมาก และอันที่ 9 อันที่ 9 อันที่ 9 นะคะเป็นเหมือนกันค่ะ เป็นนายหน้าเหมือนกัน ก็ขายเขาเรียกว่าเป็น affiliate marketing affiliate marketing เนี่ยคือการที่เรานำนะคะลิงก์ต่างๆนะในระบบของเราในบริษัทของเรานะคะหรือสินค้าเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้านั้นแหละ เอาไปแปะไว้ตามลิงก์ต่างๆ เอาไปแปะไว้ตามนะโซเชียลต่างๆ ที่เรามีนะคะ ทุกช่องทางเมื่อไรก็ตามที่ลูกค้านะคะกดนะกดลิงก์เข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าลูกค้าสั่งนะสินค้าเราก็จะได้เงินนะคะเข้ามาเขาเรียกว่าเป็นค่า อาจจะมีเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือนะคะขายสินค้าได้เท่านี้นะค่าส่วนต่างผลต่างของกำไรอะไรแบบนี้นะคะนั่นแหละค่ะจะทำให้คุณมีรายได้นั่นคือวิธีการที่ 9 นะ ทีนี้วิธีการที่ 10 นะวิธีการที่ 10 ก็คือการเป็นนายหน้าอสังหาค่ะ อาชีพนี้ที่ควายเป็นนะคุณทุกคนก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะอย่าลืมนะคะ มันไม่ต้องลงทุนมันจับเสือมือเปล่า แค่คุณนะเรียนรู้นะในช่องทางนะควายแนะนำไม่ว่าจะ Facebook นะ Facebook Instagram นะ YouTube หรือนะ ใน Google อะไรแบบนี้ ซึ่งนะคะสอนอย่างละเอียดมาก การที่คุณจะเป็นนายหน้านะ ต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงนะ แล้วทำอะไรได้บ้าง นั่นล่ะค่ะ คุณเรียนรู้มาแล้วนะคะ ก็เข้าไปรับงานค่ะนะ งานขายบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย คุณสามารถรับได้หมด มันก็ทำให้เกิดรายได้ได้นะคะในช่วงที่เราอยู่กับบ้าน เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ 10 วิธีการนี้ที่คุณมาแบ่งปัน ใครก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณนะคะเปิดใจนะครูบอกเลยว่าต้องเปิดใจและต้องการเขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะ อย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆในกรอบนะ เดี๋ยวนี้มัน คือการสร้างรายได้เนี่ยมันมีหลายช่องทางมากนะคะอย่าไปยึดติดอันเดิมๆนะบางทีอันเดิมเราอาจจะทำอยู่แหละแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณมีรายได้เพิ่มอีกเป็นช่องทางที่2ช่องทางที่3นะคะมันจะทำให้คุณนั้นมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้นโอเคไหมคะทุกคนนี่คือนะ10วิธีการนะที่ควรมาแบ่งปันวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณนะคะโชคดีมากๆนะคะบอกเลยว่าโคตรโชคดีนะโชคดีจริงๆนะเพราะสามารถนำไปสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะวันนี้ใครที่ต้องการนะอยากสร้างรายได้แล้วนะคือทำได้ด้วยตัวคนเดียวนะ10วิธีหาเงินด้วยตัวคนเดียวโดยไม่ต้องลงทุนนะคะอันนี้โคตรดีโอเคไหมคะวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามย้อนหลังกันนะคะไลค์ทุกไลค์นะคะควายไม่ลบนะคะแต่แล้วแต่ Facebook นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์สดคุณโคตรโชคดีใครได้แชร์ไลฟ์นี้ก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีกันขึ้นตลอดกาลกันนะคะเพราะคุณมีจิตใจการเป็นผู้ให้และวันนี้นะคะท่านใดที่ สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหานะคะหรือจะเป็นการเรียนรู้นะมาติดตามครูไอได้ที่เพจครูไออสังหานะคะที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะคะหรือช่องทางอื่นๆนะจะเป็น TikTok และ YouTube หรือว่าจะเป็น Instagram ไปติดตามได้นะคะก็จะมีสาระความรู้นะแบ่งปันในทุกๆวันเสมอถึงแม้ว่าบางครั้งนะถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็จะมาเป็นคลิปนะเป็นอะไรแบบนี้นะคะก็ฝากติดตามกันนะคะทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะครูไอขอส่งพลังให้กับทุกคนนะคะวันนี้ เราทุกคนนะจะต้องรอดค่ะและผ่านวิกฤตนี้นะในช่วงโควิดนี้ได้ไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจกับทุกคนและรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้จากที่เห็นนะคะคือนะคะจำนวนของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยเยอะเป็นแบบคือไม่มีลดลงเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นหนึ่งคนที่เราต้องมีสุขภาพดีกันนะคะทุกคนคะครูส่งพลังและเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะคะคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย